กราบสวัสดี เอฟ ซี สุขุมสุขครับวันนี้สิพามาเบิ่งชุดโปรครับล้อแม่ยางใหม่ครับล้อเป็นที่ อี สามสิบเจ็ด ครับ E band ห้ารูครับนี่ทำการใส่รัดยางเป็นเลนโซ่ครับขนาดสอง ห้า ห้า สิบ สิบแปดโดยช่างทิวของเราครับบอกเลยของเฮานี่บริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับนะเป็นช่างผู้ชำนาญงานครับร้านวิวแตกนะสำหรับคลิปที่คนดูช่างทิวใส่ล้อยางนะครับก้องล้อซิงบุรีนี่มีแขนกดฟอร์มด้วยพี่น้องเด้อนะสำหรับผู้ใดนี่บ่ไว้วางใจว่าโอ้ยางล้อเป็นห้อยบอกเลยของเฮาบ่เป็นห้อยแน่นอนครับก่อนที่ใส่ยางกระทำการท่าน้ำยาขอบยางก่อนเพื่อให้มันลื่นนะครับนี่เป็นแบบนี้แล้วครับมีแขนตัวกดแบบนี้ครับรับประกันว่าสีไม่ถลอกสีไม่ลอกสีไม่หลุดแน่นอนครับบ่ว่าจะเป็นล้อมือหนึ่งหรือมือสองเข้าบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนครับนี่หลังจากที่ใส่ยางเข้าไปในล้อแล้วครับจุด marker ยางก็ต้องตรงกับจุดลมนะครับเด้อหลังจากนั้นเราก็ทำการเติมลมนะพี่น้องเด้อเติมลมตามที่ลูกค้ากำหนดเลยลูกค้าจะได้ที่สามสิบห้าครับขั้นตอนนี้เสียงดังแน่จังเลยครับอยู่ร้านยางนี่บอกเลยว่าหูตึงหูชากันไปเลยทีเดียวครับหลังจากเติมลมแล้วเขาก็ขันสอนนะขันสอนที่นี่หมายถึงว่าสอนจุบลมนะจ๊ะเสร็จแล้วก็ทำการถ่วงนะพี่น้องเด้อนี่บอกเลยว่าล้อดียางดีนี่พี่น้องเอ้ยถ่วงข้าวเดียวกันเรียบร้อยครับขึ้นนะบอกเลยว่าจากยี่สิบยี่สิบห้านี่ลงศูนย์แป๊บเดียวครับนี่ครับบอกเลยว่าล้อกับตรงกลมดียางก็ดีครับเล่นโซ่เป็นยางให้พี่น้องบาดบวมแตกต่ำหกเดือนเคลมให้ฟรีช่างบอกของเขาก็ทำการถ่วงนะครับโดยการล็อกล้อไว้นะครับเด้อบ่ให้ดิ้นครับทำการถ่วงแบบให้มันนิ่งๆที่สุดนะครับเป็นตั้งการเซตตั้งค่าครับผมนะขอบสิบแปดนะกว้าง แปดจุดห้า ครับนี่ทำการหมุนนะครับพี่น้องบอกเลยว่าครับเดียวก็ลงครับนะนิ่งอีหลีครับล้อนี่หมุนเร็วๆนิ่งๆครับพี่น้องเอ้ยจากยี่สิบห้าเดี๋ยวถ้าเบิ่งนะครับถ่วงมานี่โอ้โหกินตะกัวนะครับเด้อนะยี่สิบห้า สิบห้านี่ถ่วงแป๊บเดียวครับลงศูนย์แท้แน่นอนครับพี่น้องเอ้ยล้อกลมดิกเลยยางก็ใส่ดีนะมาเบิ่งครับเนี่ยเป็นไงครับบอกเลยว่าสุดยอดอีหลีครับผมเนี่ยทำการตอกตะกัวนะพี่น้องเด้อติดติดแล้วติดตะกัวแล้วก็ต้องตอกนะครับเด้อตอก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 เพิ่มความแน่นครับนะป้องกันไว้มันหลุดครับพี่น้องหลังจากนั้นเราก็มาทำการเช็คลมนะพี่น้องเด้อเบิ่งนะครับอุ้ยงามคักงามแน่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งครับโปรโมชั่นของเขามีอย่างแน่ครับตามไปเบิ่งกันเลยครับผม
สวัสดีครับ ผมก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูจัดโปรทีเด็ดครับ บอกเลยว่า สิบ คันเท่านั้นนะ ใกล้จะครบแล้วนะ ใครที่สอบถามมา อยากได้ล้ออยากได้ยางนะครับ พร้อมโปรโมชั่นจัดทรงฟรี แถมโช้คอีก สี่ ต้นครับ เดี๋ยววันนี้มาดูครับ Revo Z Edition ตัวนี้ไม่มีโป่ง ผมจัดเซตให้สำหรับวัยรุ่นที่ไม่มีโป่ง หรือมีหรือมีโป่งก็จัดให้ได้ครับ แต่เคสนี้คันนี้ สี่ ประตู Revo เป็นตัว Z ที่ไม่มีโป่ง จัดล้อ เอ็ม เค นะครับ แปดจุดห้า ห้า รูครับ หรือที่เรียกว่า E-Band งาน เอ็ม เค นะครับ เอ็ม เค Sport ครับ กว้าง แปดจุดห้า ทั้ง สี่ ล้อเลย แล้วก็ Offset สามสิบแปด ครับ ส่วนจะล้นมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูตอนที่เสร็จนะครับ ว่าจะมากน้อยแค่ไหนนะ แล้วก็รัดยางครับ เป็นยาง Lenso ดี วัน ครับ ขนาดยาง สองห้าห้าครับ ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ลายไฟนะครับ นี่เห็นไหมเอ่ยนะทำไมถึงเลือกลายไฟให้ครับ เพราะว่าถ้าเกิดรถโหลดมีการกินในกินนอก สามารถสลับนอกในได้หมดเลยครับ นี่ล้อรับประกันตกหลุมแตก เก้าสิบ วันครับ เคลมให้ฟรี ยางบาดบวมแตกตาม หก เดือน เคลมให้ฟรี บอกเลยการันตีครับ Lenso นี่ แล้วก็ชุดของแถมนะ นี่ เป็นน็อตไทเทนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นน็อตไทเท มีน็อตแล้วต้องมีบล็อกด้วยครับนี่จะสามารถถอดได้เวลาฉุกเฉินนะครับนะแล้วก็มีน้ำยาขัดยางก้องล้อซิ่งนะครับนี่นี่ผลิตภัณฑ์ตองเคบอกเลยว่าเอาเงาแบบนี้มือไม่ลื่นแน่นอนสติกเกอร์แผ่นเล็กแผ่นใหญ่ครับแผ่นเล็กหน้ากระจกแผ่นใหญ่ด้านหลังครับแล้วก็โช้ค Fast Track สี่ต้นครับนี่เห็นไหมเอ่ยนะรับประกันรั่วซึมนะครับหนึ่งปีเคลมฟรีถ้าเกิดมาติดตั้งที่ร้านรับประกันหนึ่งปีนะครับถ้าเกิดมีปัญหาเคลมฟรีเลยครับบอกเลยว่าแกนยี่สิบเนี่ย ลง ลงเร็วขึ้นช้าหนึบแน่นอนครับนะดีกว่า standard เดิมๆมากับรถแน่นอนครับเพราะว่าเพิ่มความหนึบให้รถนะถึงจะแกนยี่สิบแต่ความหนืดนะครับโอเคเลยสำหรับวิ่งทางไกลนะบอกเลยเอาอยู่แน่นอนครับนะแล้วก็สเต็ปนี้ด้านหน้าโหลดหนึ่งนิ้วด้านหลังโหลดสองนิ้วครับนี่คู่หน้าใส่ให้เรียบร้อยครับด้านหน้าเห็นไหมเอ่ยนะนี่ด้านหลังครับจะทำการใส่ให้นะครับนี่ทำการรีวิวก่อนนะครับก็เซตนี้ล้อคู่ยางนะครับสามหมื่นกว่าบาทนะครับมี turn ราคาอีกเซตนี้ก็สองหมื่นกว่าบาทนะได้หมดนี่เลยนะครับล้อยางแค่นั้นพออย่างอื่นแถมช่วงล่างแถมนะจัดส่งฟรีฝากไว้ด้วยครับก้องล้อซิ่งนี่สวัสดีครับ
ทำการใส่โช้คหลังพี่น้องเอ้ยก่อนใส่โช้คก็ทำการวัดก่อนนะครับนะความสูงนะครับว่าความยืดหยุ่นของโช้คอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเดิมที่มาประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับผมอันนี้จัดให้เป็นยี่สิบสองนิ้วนะครับเด้อความยาวยี่สิบสองครับพอดีมีระยะเด้งครับเสร็จแล้วก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยรอไม่ยังไม่จัดส่งฟรีแถมโช้คฟรีสี่ต้นขอบคุณครับ
รถสวยนะ
อืม คันหากินน่ะ